넌 내 곁에 있는 지금 이 순간을 shoot.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพีค่ะ
นิค่ะ
แล้ววันนี้นะคะก็มีสิ่งนี้มา
ทุกคนเราคงจะงงว่าอะไรเอ
แป่ลกใหม่เวอร์แต่
ย ใช่คือวันนี้รู้สึกเหมือนเราไม่ได้มองหน้ากันอะแบบพี่อยู่ไหนอะ
ดีนะไม่ได้มองหน้ามึงอะดีนะไม่ได้มองหน้ามึงอะ แต่ว่า
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
แต่ว่าวันนี้นะคะก็คือกลับมาพร้อมกับการเล่นตามเซฟ อี พี หก
เย้ ซึ่งการที่เรามีอย่างนี้มาเพราะอะไรคือเราต้องซื่อสัตย์ไง
ใช่
คือจริงๆไม่ต้องมีก็ได้แต่ด้วยความของพวกเราสองคนอะความซื่อสัตย์มันเป็นสมบัติของผู้ดีอะเนาะ
ศูนย์ ศูนย์ค่ะแม่
เอาความจริงพูดเล่นเออเราก็เลยแบบจะต้องมีตัวกั้นตัวนี้นะคะซึ่งเกมในวันนี้คือเกมทายใจ
เออ
ตกใจมาก คือว่าอย่างนี้ทุกคนด้วยความที่ SEVENTEEN เนี่ยก็เคยเล่นเกมทายใจกันไปว่าแบบว่าแบบ
ใช่
ที่มีการชูป้ายต้องตอบให้แบบเหมือนกันอะไรอย่างนี้
เหมือนกันเยอะ
และในครั้งนี้วี่ก็ได้คิดโจทย์มา
ถูกต้อง
กติกาก็คือวีจะทำการให้หัวข้อมาทั้งหมด เจ็ด หัวข้อ ซึ่งใน เจ็ด หัวข้อนี้ก็เป็นหัวข้อแบบใกล้ตัวนี้กับพีมากๆ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถเดาใจกันได้หรือเปล่า ในแต่ละหัวข้อ นี้กับพีก็มีหน้าที่เลือกให้ตรงกันเท่านั้นแหละค่ะ และถ้าหากคำตอบของนี้กับพีเหมือนกัน สี่ ใน เจ็ด นะคะ วีก็จะทำการเลี้ยงขนมพวกเราค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะคือจุดที่พวกเราอยากจะชนะ ไปดูกันเลยค่ะว่านี้กับพีจะทำได้หรือเปล่า
กูอะไม่หวังอะไรเลยนะกูโหกให้วี่มันได้เลี้ยงคือศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้อะวี่
จริง
เข้าใจปะมันแบบ
จริง
พร้อมนะ
เรา
โจทย์ข้อแรกคือเครื่องดื่ม
โอ้ my god
อ่ะฮะก็คือจะมีหนึ่งกาแฟ สองน้ำปั่น สามน้ำอัดลมแค่นี้เลย
หรอ
อืม
โอ้ย
ง่ายจัง
ได้เหรอวะ
ไอพี่อย่าคิดเยอะดิ
ง่ายง่ายจริงปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอายัง เดี๋ยว นี้เหรอวะ ไอพี่มึงอย่านะ พี่
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้อ่ะ
พี่จริงเอาจริงปะเนี่ย
เอาจริงเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ กูกินกาแฟไปแล้ว แล้วมึงไม่กินกาแฟมึงจะเลือกกาแฟทำไม
ก็กูนึกว่ามึงจะเลือกกาแฟ
ก็มึงไม่กินกาแฟ
กูกินได้แต่กูนึกว่าแบบเอ้ยเพื่อนจะกินกาแฟหรือเปล่า
มันกี่โมงแล้วจะกินกาแฟทำไม
ถ้ามีน้ำเปล่าเขียนน้ำเปล่าแล้วเนี่ย
ใช่ ทำไมไม่มีน้ำเปล่าให้กูอ่ะเอากูอยากกินน้ำเป ล่าไม่ได้อยากกินน้ำปั่น
เออกูไม่อยากกินน้ำปั่นเหมือนกัน
ก็คืออดกินไปนะคะสำหรับเครื่องดื่มแต่ไม่เป็นไรเพราะเรามีอีก
เจ็ดข้อ
เจ็ดข้อ
โอ้ยแล้วกว่าจะเจ็ดข้ออ่ะ
แต่ว่าต้อง แต่ว่าต้องตอบ
แค่ข้อแรกยังไม่ได้เลย
เราต้องตอบตั้งสี่ข้อให้มันเหมือนกันนะมึง
ข้อที่เหลือบอกเลยกูจะไปว่าเป็นข้อที่พวกมึงอ่ะเคยคุยอยู่แล้วว่าพวกมึงชอบอะไรกันแต่ว่าก็ต้องหรือว่าแต่พวกก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะ
อ๋อ
ก็แล้วแต่พวกมึงจะไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่คือความยากมันคืออะไรรู้ปะ คือเหมือนแบบต่างคนต่างแบบเดาว่าแบบอีกฝ่ายจะเลือกอะไรเราไม่รู้ว่าควรเลือกเป็นฝั่งเราหรือเลือกเป็นฝั่งเพื่อน
เพื่อนจะอะไรเออ Oh my god เดี๋ยวจะโดนมาแซวิช
อ่ะเริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มเลย
ข้อที่สอง Member Seventeen
เชี่ย
กูนึกไม่ออกกูนึกไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเสียงดัง
พี่พี่กูสั่งแล้วอ่ะพี่กูว่าไม่เหมือนแน่ๆเลยอ่ะ
กูก็ว่าไม่เหมือนแน่เลยอะ
พีเอาคนที่ pop up เข้ามาในหัว
โอเคได้แต่ว่ากูว่าเราไม่เหมือนกัน แน่ๆอ่ะ
โอเคพร้อมยังหนึ่งสองสาม เฮ้ย เฮ้ย ได้หนึ่งข้อแล้ว
ก็ไม่ได้ยากมากนะ
เออ
ตอบได้ข้อเดียว
มา
ข้อเดียวมึง
ข้อเดียวแต่ไม่ยากมากนะ
<laughs> ข้อที่หนึ่งแล้วนะมาต่อไปข้อที่สาม
อืม
เพลง title ของ Seventeen
กูไม่เล่น เฮ้ยกูว่ากูรู้
เพลง title ของ Seventeen
นี่ทำไมมึงเขียนเยอะอ่ะ
อย่าดูดิ พี่กอง
เฮ้ย
มึงเขียนเสร็จยัง
ยังไม่ได้เขียนเลย
ยัง
กูเสร็จแล้ว
อย่ามองฉันนะ
เฮ้ยไม่เหมือนแน่เลยอ่ะ
เขียนไปเลย เอาเรื่องมาหนึ่งอัน
ฟิลฟิลแต่กูว่าอันเนี้ยเหมือน
ไอ้มึงอย่ามั่นใจ
ส่งกระแสจิตไปนี่ส่งกระแสจิตไปอืมเอานะหนึ่งสองสาม
แต่กูว่าอันเนี้ยเหมือน
บอกอะไรว่าไม่เหมือน
เฮ้ยถ้าถ้าเป็นกูพีกูตอบโฮมรันไงเพราะกูรู้สึกว่าพวกมึงน่าชอบโฮมรันกัน
พูดมาทั้งชีวิตตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาว่ามึงกูชอบโฮมรันมึงกูชอบโฮมรันมึงกูว่าโฮมรันดีตัวมันเองก็พูดว่ามึงกูว่าโฮมรันดีมากแบบดีทุกอย่าง
โอ้ไม่แม่โอ้ไม่ดีสุดเลย
อ๋อเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนแล้ว
ข้อที่สี่นะคะทุกคนข้อที่
สี่แล้วเหรอแต่เพิ่งได้แค่หนึ่งข้อเองนะงงว่ะ
ใช่ข้อที่สี่ เอ็ม วี เพลง Seventeen อุ้ยพี่มันเขียนแล้ว
เฮ้ยพี่เขียนแล้วเหรอ
อย่ามองนะอย่ามองนะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
พี่มันเขียนแล้วพี่มันเขียนแล้ว
เฮ้ย
พี่เขียนแล้วเหรอ
พี่เขียนแล้ว
เอ็ม วี เหรอ
เอ็ม วี แล้วมันวาดรูปต่อด้วย
ฮะ
มันวาดรูปต่อ
ไปถึงรูปแล้วเหรอ
มันมันวาดรูปแล้ว
เอ็ม วี
เอ็ม วี เฮ้ยให้เสียงเขียนเออ
เฮ้ยทำไมเขียนน้อยอ่ะมึงว่ารูปไปดิไม่มีเสียงเขียนมันแจ๊ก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 จบเลยอ่ะแต่กูประมาณห้าล้านคำอ่ะ
เฮ้ยไม่เหมือน
เอายัง
อะไรอะไรอะมึงตอบอะไรอะ
โอม
เฮ้ยดาริง
ลืมดาริ่งเลยเสียงดังดี ลืมไปเลยว่าดาริ่งเราชอบ
ตกลงไปอย่างนี้เลย
เออลืมอ่ะ
นิสัยไม่ดี
นึกไม่ทัน นึกไม่ถึงนึกถึงแต่โอม
แสดงว่าสามข้อถัดไปพวกมึงต้องทายให้ถูกนะ
เท่านั้นเลยเหรอ
เท่านั้นเลย
พี่กูว่าเราไม่ได้กินว่ะ
จริงกูว่าไม่ได้กินเหมือนกัน
อ่ะ
พี่เดี๋ยวเอาใหม่ เรามาตั้งสเก็ตสกัดกระแส เรามากระแสเจนก่อนพี่ต่อไปนี้เราต้องทำได้ กลับมาแคทเธอรีนแคทเธอรีนกลับมา
แม่เขาตัวไหน
จริงๆเราชอบอะไรเหมือนกันเยอะนะ
เยอะ
ตอบ
คิดไม่ถึงเฉย
คิดไม่ถึงไม่ทัน
มา ข้อที่ห้าละข้อที่ห้า อี พี Going Seventeen
เฮ้ยนี่พี่พูดบ่อยมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่พี่พูดบ่อยแบบ
เฮ้ยโรไม่ต้องพูดเยอะ
บ่อยแบบบ่อย you know baby กูว่าไม่เหมือน กูรู้สึกว่ามึงจะเลือกอีกอันนึง
หรอ
ใช่
ไม่จริงอ่ะหนึ่ง
ยังเราเรียน
พี่วาดรูปเฉย
เอาละหนึ่งสองสามให้ดูกัน
ขอบคุณนะ
ตอนแรกกูรู้ว่ามึงจะเลือกโรงเรียน
อ๋อไม่แต่ว่าอันเนี้ยเราพูดกันบ่อยไงมันก็ต้องลิงก์กันนิดนึง
สองแล้วนะสองแล้ว
เฮ้ยแต่เราผิดไม่ได้อยู่แล้วนะเราถึงจะได้กินของฟรีอะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เฮ้ยแต่เรากระแสจิตมันเริ่มมาแล้วว่ะพี่
เห็นไหมกูบอกแล้วแคทเธอรีนช่วยได้
ข้อที่หกนะคะทุกคนข้อที่หกอัลบั้ม Seventeen กูดิรู้พูดบ่อยมากทุกคนพูดบ่อยมาก
ไม่คือมันมันมันพูดบ่อยแต่ว่ามัน
มาคนละแบบอะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
เขียนแล้ว แต่กูเขียนไม่เป็นอ่ะ ขอเวลาได้ปะ
จะยัง
เอายัง
เสร็จแล้ว
หนึ่งสองสาม
ตอนแรกอะกูจะเขียนแอนออนแต่แต่กูคิดถึงอัลบั้มที่กูชอบตอนแรกกูจะเขียนแอนออนแล้ว
เอ็นออนเรามึงคุยกันมึงพูดพูดเองว่ามึงอยากได้บ้างสีเขียว อย่างนี้เลย
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
มา
คอนเทนต์ในคาสแนป
แรง
คอนเทนต์
ที่ชอบคอนเทนต์หมายถึงว่า ชื่อรายการหรือว่า
ชื่อรายการ
ชื่อรายการเหรอ เรามีรายการอะไรบ้างนะ
เล่นตามเซฟแต่งตามเซฟเมาส์มอย react รีวิวไอ้น่าสนใจรีวิวตามเซฟเนี่ย
อุ้ยยากอ่ะ
ไม่ต้องกูรู้
กูว่า อะไรก็ได้
ไม่กูว่ากูไม่รู้กูว่าเราไม่เหมือนกัน พี่ถ้ามึงมึงลองคิดว่าเราต้องเหมือนกันดิเราอาจจะเหมือนกัน
เออ
พี่มึงลองคิดว่าเราต้อง
ไม่เหมือน
ก็ก็ก็ให้มึงแอบจับมือกันสุดท้าย synchronize synchronize
นี่กูว่าไม่ใช่แน่เลย
มึงต้องคิด มึงคิด มึงคิดให้เหมือนกู
กูขอเปลี่ยนก่อน
จับปุ๊บมัน ซิงค์เลยเหรอจับว่ามันซิงค์เหรอ
โอนถ่ายข้อมูลโอนถ่ายข้อมูล
พี่แต่ถ้าที่มึงลบไปมันเหมือนของกูกูจะขำเลยนะ
นั่นดิกูก็กลัวเหมือนกันนะกูกลัวแบบลบไปแล้วอ้าว กูเขียนไปตรงนี้อย่างเงี้ย โอ๊ยไม่เหมือนแน่ๆเลยอ่ะขออีกหนึ่งนาที
A few moments later.
เอ๊ะมึงยังไม่เขียนเลยเหรอ
ยังเลยอ่ะมันเขียนมาสองรอบแล้ว
จริงเหรอ
เอายังหนึ่งสองสาม
ไม่เหมือนแน่เลยอ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
มึงตอบอะไรอ่ะ
แต่งตามเซฟ ตอนแรกกูจะตอบเล่นตามเซฟแหละ
แล้วตอนแรกก็ตอบเลยว่าเมาบอย
เราไม่กระแสจิตเรา
ทุกคนได้แค่สองคะแนนนะคะทั้งหมด
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับเกมเล่นตามเซฟที่เราต้องมาทายใจกันซึ่งก็คือแบบ
อยากเลิกคบมัน
แบบ คือแบบ นอยอ่ะคือมันนึกไม่ออกแล้วดาริ่งจริงๆกูก็ชอบดาริ่งเออกูก็บอกกับมึงอยู่บอกว่าก็ชอบดาริ่งแต่ว่ากูลืม ยังนึกไม่ถึง
แก้ตัว
ไม่ทันเลย ว่าเราสองคนคบกันไม่ได้แล้ว
คบกันได้แหละถึงจะไม่ตีกันเอาค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับเกมทายใจหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะแล้วก็ทายใจไปกับพร้อมกับพวกเราเนาะ
ใช่
เผื่อว่าทุกคนจะทายใจตรงกับ
ตรงกับเราหนึ่งสองหนึ่งสองสอง
คน ก็ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe ด้วยค่ะ
เป็นเขียนนานนะสามชาติที่แล้วเขียนไว้เลย
ลายมือแย่มาก
ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Carrot Snap ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไม่รู้แหละทายใจรอบหน้ากูจะโกง
ยังไม่จบอย่าเพิ่งไป ยังมีโบนัสคลิปให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ไปดูกันเลย
คือเราจะลองดูกันเล่นๆสามคนคิดหัวข้อจากพีกูนี้เอ้พีกูวีพีกูวีอย่างนี้เราต้องซื่อสัตย์นะ
ไม่ต้องเกี่ยวกับ SEVENTEEN ได้ปะ
ได้
ได้รสชาติไอติมกูเลือกก่อนเลย
โอเค
อ่าโอเคเริ่มที่มึงเลย
ใช่
รสชาติไอติมเหรอ
ใช่
วันนั้นที่เราไปกินกันเรากินอะไรกันบ้างอ่ะ
ก็คือกินไอติมด้วยกันเหรอ
เส้นเส้นไงที่มีผมในปากกู
เฮ้ยกูรู้อะไรกูจะเขียนอะไร
ได้ สองสาม มะม่วงมะนาววานิลา
ก็พี่กินไอติมมะม่วงก็พี่กินมะนาวอ่ะ
ไม่มีใครกินมะนาววานิลาแต่กูคิดว่ามัน basic พวกเราจะเลือกกัน
มึ
งน่ากลัวพวกเราอะไม่ไหวหรอกนะ
กูเกือบตอบช็อกโกแลตแล้วเว้ยเพราะรู้สึกว่าพวกมึงสองคนกิน
กูตอบช็อกโกแลต ไม่ก็ตอนแรกกูตอบช็อกโกแลตพอมันพูดถึงเรื่องผมกูเลยคิดว่าต้องตอบอันนี้
ไม่นะ สี
โหยมึง้
โอ
หนึ่งสองสาม
โอ้ มึงเราอย่าเกิดมาเป็นเพื่อนกันเลยวะ ไม่ชอบอะไรเหมือนกันสักอย่างอะกูไม่เข้าใจ
ไม่คือมันมันไม่ใช่ความชอบนะเว้ยแต่มันคือแบบเราเดาเว้ย
เราจะ
มึงเราต้องมึงหรือเราต้องลองพยายามคิดเราเราลองพยายามคิดนิดนึงลองพยายามเราลองพยายาม
เอาอะไรดีอ่ะงั้นอ่ะชื่อดอกไม้
โอ้โหกูรู้เลยบ้างอะ
กูอันนี้มันป๊อปเข้ามาในหัวกูเอาอีกแล้วแต่กูคิดว่าพวกมึงน่าจะตอบอันนี้
ไม่กูว่าไม่อะ
กูคิดหนึ่งสองสาม
ไอ้นี่ ไอ้นี่ basic สุดใช่ปะ basic สุดไหม
เรา basic สิ
กูหลาบสิ
ก็เราดูเป็น basic เราดูสดใสสามคนอ่ะกูไม่ตอบดอกดาวเรืองก็บุญแค่ไหนแล้ว
อะไรมาดิ กูไม่ตอบมาลีก็ดีแค่ไหนแล้ว
รสชาติเล
รู้
รสชาติเลยเหรอ
โอ้มันชื่ออะไรวะ
อุ้ยกูเขียนไม่เป็นอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ หนึ่งสองสาม
เอ้า ทรัฟเฟิลไง
กูก็ชอบ
กูก็ชอบ
กูนึกว่ามึงชอบ sour cream เห็นที่บ้านมึงชอบมี sour cream
พ่อกู แต่กูชอบกินทรัฟเฟิล
เราควรเลิกเป็นเพื่อนกัน
มึงแต่อย่าลืมนะว่า SEVENTEEN อ่ะก็ตอบไม่เหมือนกันนะ
ใช่
ประเทศแล้วกัน
โอ้
ต้องตรงแล้วปะ
เอาอะไรมายากวะ
สวิตเซอร์แลนด์
<laughs> เกาหลีเฮ้ย
กูตอบอเมริกา
แต่กูตอบเกาหลีนะ
อ๋อกูก็
อ๋อกูก็ตอบเกาหลีเหมือนกันเพราะว่าอยากไปตอนนี้
อยากไปกันจริงๆแต่ตะเกียบจริงๆในในหัวกูจะพูดภาษาอื่นใช่ไหมแต่ว่ากูพูด
เขียนเกาหลี
เขียนเกาหลีกูเลยพูดเกาหลีออกมา
ลุงนี้กูเขียนสวิตดีกว่าจะได้ไม่เหมือน
เหี้ยนะแล้วมันจะไม่เหมือนทำไมอะ
ก็ไม่เหมือนมึง
ถ้านึกถึง SEVENTEEN นึกถึงอะไร
ถึง SEVENTEEN นึกถึงอะไร เจ๊ยัง หนึ่งสองสาม
อะไรอะ เฮ้ยกูก็เขียนเรื่องเครื่องเต้นเหมือนกันแต่
เพิ่มกับเต้นเหมือนกันปะ
เหมือนดิวะ
ก็จะเขียนเรื่องเขาเหมือนกันนะ
ตลก
กันก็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 เ
แต่อันเนี้ยตลกจริง
อ๋อ
อะไรอะ
หมายถึงหน้ามันนะเหรอ
รู้สึก ฮัลโหลทุกคนเอาเป็นว่าความ synchronize ของเราเท่ากับศูนย์สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เอาเก่งนะ